ตั้งแต่เริ่มแรกที่เลี้ยวรถเข้ามาก้าวลงมา ก็คือไม่คิดเลยว่าสถานที่จะเกินคาดฝันขนาดนี้ คือตั้งแต่แรกตอนที่เห็นจากรีวิวอะก็คือก็เห็นแล้วแหละว่าสถานที่โอ้มันดูดีมากเลย มันเหมือนสว่างแบบย่อมๆแต่พอเข้ามาเสร็จปุ๊บมีต้นไม้ มีที่ให้นั่งนั่นนู่นนี่ มีลำธารมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบบรรยากาศก็คือ เหมือนในละครเลย ละครเป็นยังไงเราได้สัมผัสเลยที่นี่ค่ะ
อย่างแรกที่ประทับใจเลยคือเหมือนทุกคนนะคะมาด้วยจิตใจที่แบบว่าอยากมาทำไม่ใช่เพราะว่าโดนบังคับมาหรือว่าแบบรู้สึกอยากหนีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยมานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือท่านพระอาจารย์ที่ท่านเทศน์นะคะ เทศน์ธรรมต่างๆ ทุกรอบเนี่ยค่อนข้างจะเทศน์ได้แบบว่าสนุกไม่น่าเบื่อแล้วก็ได้รับรู้ถึงรสพระธรรมเลยค่ะ
พอมาถึงตรงนี้เนี่ยได้เรียนรู้ว่าเนี่ย วิธีการทำสมาธิของพระอาจารย์ที่ท่านสอนเราเนี่ยจริงๆก็คือไม่ยาก น่าจะทำได้ทุกคน
ได้เรียนรู้หลักการที่ถูกต้องค่ะว่า มันควรที่จะทำยังไงต้องเริ่มอะไรก่อน เพราะว่าตั้งแต่แรกก็คือ ไม่มี knowledge ไม่มี know how ไม่มีอะไรเลย ก็คือ เพิ่งจะมารู้นั่นแหละว่าอ๋อมันต้องปรับกายสบายใจนั่นนู่นนี่ก่อนนั่นนู่นนี่ถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการรู้สึกว่าอยากจะให้มันเป็นกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่า ได้วิธีที่ถูกต้องค่ะ ตั้งแต่เริ่มปรับกาย แล้วก็มาถึงภายในจิตใจของเราว่าต้องจัดการยังไง
พอมีพระอาจารย์ท่านมาแนะนำอะค่ะท่านแนะนำค่อนข้างที่จะตรงจุดแล้วก็ให้เราถามคำถามที่เราสงสัยว่าอย่างเช่นเราแบบนั่งสมาธิไปทำไม อะไรคือความสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะโหนั่งสมาธิมันจะต้องแบบเกร็งไหมหรือว่าเราจะต้องแบบพยายามที่จะไม่กระดุกกระดิกไหมไม่จำเป็นเลยค่ะคอร์สนี้แบบว่าค่อนข้างแบบปล่อยตัวค่ะสบายค่ะพระอาจารย์ท่านก็บอกว่าปล่อยสบายๆไปเถอะเราเป็นคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนอาหารนี่ก็ ดีทุกมื้อเลยค่ะ จนเราต้องดึงตัวเองว่าเราอย่าทานเยอะนะ มันจะมีผลกับการปฏิบัติ เจ้าหน้าที่ทุกคนน่ารักมาก เป็นมิตรแล้วก็เอื้อเฟื้อ พี่เลี้ยงประจำกลุ่มก็ดูแลดี คอยถามตลอด คือโดยรวมแล้วพอใจมากที่สุดอะค่ะ
ขอขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าดูแลกันดีมาก เหมือนทุกคนก็น่าจะกลัวว่ามาจากต่างที่จะไม่ค่อยกล้าคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็แบบว่ามีการ ice breaking กันเนาะในกลุ่มย่อย ทุกคนก็ได้พูดปัญหาของตัวเองได้ปรึกษาได้ถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กราบขอบพระคุณอย่างแรกเลยค่ะที่ได้จัดคอร์สดีๆอย่างนี้ให้จริงๆเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับสังคมในปัจจุบันนะคะเพราะว่าคิดว่าคนเราเนี่ยขาดที่พึ่งทางใจเยอะขึ้นแล้วก็สังคมในปัจจุบันเนี่ยเป็นสังคมที่ค่อนข้างเห็นกับตัวเองเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยคือบางครั้งเนี่ยคนเราหาคำตอบกับชีวิตยังไม่ได้บางครั้งเนี่ยการที่เราได้มาอยู่กับตัวเองการที่เรามาเรียนรู้ช้าๆกับตัวเองเนี่ย มันอาจจะเป็นคำตอบ ของชีวิตคุณก็ได้
คือ ขอแค่ให้ได้มาสัมผัสอะค่ะก็คือก็จะรู้เลยว่า มันดีมากจริงๆกับชีวิตแล้วมันเป็นประโยชน์กับชีวิตมากได้สัมผัสอะไรที่มันดีๆเหนือความคาดหมายอะค่ะ ทั้งผู้คนทั้งสถานที่อาหารพระอาจารย์ แล้วก็ สื่อนำสอนต่างๆที่พระอาจารย์เขาตั้งใจมาสอนพวกเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกถึงพลังบวกทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในคอร์สนี้ตลอด3วันนี้รู้สึกว่าเป็นเวลาที่กำลังเหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นอยากจะลองอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ